เอาละครับ กลับมาอยู่ในบทที่ ห้า ค้นหาในโรงเรียนกับเกม Fury Survivor อ่าเราต้องมาตามหาลูกเมียในโรงเรียนกันนะครับ ถือปืนพกไว้ก่อนดีกว่า มาดูกันซิว่า เราจะเจอลูกเมีย
This is Andy's school.
นี่คือโรงเรียนของแอนดี้
It's bigger than I remember.
โรงเรียนใหญ่มาก
I need to search this place top to bottom.
ต้อง ค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด อ่า
I hope I can be with them again soon.
หวังว่าจะพบกับแอนนาเร็วๆนี้ อุ้ยอุ้ยซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็ก เฮ้ย ก็มาดิครับ ซอมบี้เด็กยิงไส้แตกเลย ยิงไส้แตกเลย ซอมบี้เด็กนั่นเหรอ ตรงนี้เข้าได้ โอเค นั่นไง ถอยก่อน ใส่ ใส่โล่ ใส่โล่ จากนั้นเข้าไประเบิดเลย เอาเฮ้ย คือสตัน <laughs> โอเค ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นห้องสมุดหรือเปล่า ใช่ป่าวะ หนังสือเยอะจังเลย เหมือนเป็นห้องสมุดเลย โอเค ค้นหาของครับ มีอะไรบ้างเอ่ย กระสุน เอ๊ะ ใครเอากระสุนมาซ่อนไว้ใน ขวดน้ำก็มีใครเอามาซ่อนไว้ในนี้เนี่ย คือชั้นสองครับ อ่า ชั้นสองไม่มีซอมบี้เนาะ โอเค มีของให้ฟาร์มเพียบ ยา น้ำ อ่า ไม้ ใครมันเอาของมาซ่อนไว้ในชั้นหนังสือวะ กระสุนอย่างเงี้ย น้ำเนี่ย โอเคไป ไม่มีอะไรมั้ง อุ้ย ลงทางนี้ก็ได้ โอเค <coughs> อ่า กินน้ำหน่อยแล้วกัน ไปครับ ไปตามลูกศรที่มันบอก อุ้ย ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กถือไม้ ซอมบี้ตำรวจ แม่งมีปืน นี่แน่ นี่แน่ มาเต้ มาเต้ ก็มาเด้ ตรงนี้มีทางให้เข้า นี่ไงระเบิดซะเลย ใส่โล่ด้วย แล้วก็ แล้วก็ยิง ยิง ยิง ต้องใช้ของแรง นี่ไงหน้าไม้ หน้าไม้ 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 อะไร อะไร นี่คือบรรลักษ์ของห้องสมุดเหรอ เหรอ ใช่ปะ ไม่รู้หาก่อน โอเค โน้ตบุ๊กมีกระสุน ถือปืนพกครับ อ่า กระสุน นี่ยังรู้สึกยังเป็น อ่า ห้องสมุดอยู่ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เหมือนเป็นห้องสมุดเลย โอเค เอามา reload ข้างบนระเบิดซะเลย หลังจากนั้นก็ยิง ยิง โอเค ได้รับความสำเร็จใหม่ ไม่มีเวลาสนใจ อ่ะฮะ โน้ตบุ๊กมีอะไรให้ครับ มีไม้ โน้ตบุ๊กมีอะไรครับ มีน้ำ อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเอ่ย มีไม้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ลงครับ เอ้า วิ่งเลย เฮ้ยบ้าเอ๋ย อ๋อ ไป ออกไปข้างนอก รีลูกให้พร้อม อ่าต้องลงข้างล่างโอเคตรงนี้ อะไรอ่ะ นี่คืออาคารอะไรอุ๊ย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  อาคารอะไรไม่รู้แต่ยิงก่อน ตู้น้ำ ตู้น้ำมันก็ควรจะมีน้ำมีพยาบาล อะไรกันครับเนี่ยเออ มีเกลือโอเค เข้าห้องนี้โอเคนี่คือห้องเรียนตรงไหนนี่คือโรงเรียนแหละ น้ำมันว่ะนักเรียนพกน้ำมันมาด้วยเหรอ เกลือ เอามาจิ้มข้าวเหนียวเอามาจิ้มมะม่วงหรือไงเกลือเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก ซอมบี้ครูซอมบี้ครูซอมบี้ครูเนี่ย ตรงนี้มีโน้ตอะไรเอ่ยผู้รอดชีวิต รีบหลบรีบลงไปที่ศูนย์หลบภัยใต้โบสถ์ขอให้พระเจ้าอวยพรอ่ะฮะ อ่า B เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองอะไรวะ โต๊ะนี้มีเกลือ โต๊ะนี้ก็มีเกลือ โอเคมาทางนี้ครับ เดี๋ยวนะตรงนี้คืออะไร พรสวรรค์เอาวะ อ่าเพิ่มความแม่นยำ เอ้ยเดี๋ยวก่อน หลบหลีกอ่ะได้เอาหลบหลีกเพิ่มอย่างละหนึ่งไปแล้วกัน โอเคจากนั้นขึ้นไปชั้นสองครับ ตู้น้ำมีอะไรตู้น้ำมีอะไรวะ มีผ้า ต้องใช้ของแรง นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย mini boss mini boss mini boss ฮือฮืออะไรฮืออะไรฮืออะไรยิงยิง รีลูกแป๊บยิงยิงยิง ยิงยิงเข้ายากเหมือนกัน ยิงเข้ายากเหมือนกันรีลูกรีลูก ใส่เกราะจากนั้นก็ยิงโอเคแตกแตก ซอมบี้เด็กเหรอ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอเค ถือปืนพกครับ พวกซอมบี้ต้องถือปืนพก กินน้ำโอเค ซอมบี้เด็กอีกแล้วซอมบี้เด็กซอมบี้ครู ซอมบี้เด็กซอมบี้ครูโอเค ไม่ยากอะไรโต๊ะนี้มีกระสุนนักเรียนพกกระสุนมาด้วยว่ะโรงเรียนอะไรวะเนี่ย มีโน้ตอีกแล้ว อ่าเหมือนเดิม ไม่ต้องอ่าน แอนนาและลูซี่ไปทางบนไหมนะถ้าหาไม่เจอคงต้องเดินหน้าต่อไป โอเคครับ เฮ้ยหมาน้องหมาบักน้องหมาบัก ตรงนี้มียาขอบคุณครับ โน้ตบุ๊กมี อา <laughs> หารกระป๋อง ไม้โอเค ต้องลงข้างล่างใช่ไหม <coughs> ลงมาก็เจอซอมบี้เด็กว่ะกับแมกุจิ โอเค ไม่มีอะไรเข้าสิครับ ตรงนี้มีศพโดนเผาไฟแสดงว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้ดิงั้นใครจะมาจุดไฟในนี้ไม่มีอะไร โอเคงั้นออกไปข้างนอก ทางออกอยู่ไหน ออกทางเดิมเหรอ รีลูกให้พร้อมกินน้ำกินข้าว ไปครับไปตามทาง <coughs> นี่เราออกมาจากนอกโรงเรียนแล้วนี่ รีลูกให้พร้อมเสียงอะไรเอ่ย หมูป่าซอมบี้เด็กเยอะเยอะเยอะ ใส่โล่ใส่โล่ต้องใช้ของแรง ต้องใช้ของแรงครับมามาไอ้ซอมบี้เด็กอ้วน ไอ้ซอมบี้เด็กอ้วน โอเคมันบอกให้ใช้ระยะประชิดโจมตี ก็จัดไปละกัน จัดไปละกันมาดิมีดมีดฟันโอ้ยโดนยิงโดนยิง มีสายฟ้าด้วยเย็ดเท่ใครปล่อยสายฟ้าวะ ไอ้ซอมบี้เด็กนี่เองโอ้ซอมบี้เด็กเรียกสายฟ้าได้วะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยนึกว่านินจา อย่างสุดอย่างสุดกินน้ำแป๊บ เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องกินน้ำ มีการบันทึกความคืบหน้าโอเคเกม save วิ่งตรง ไปเรื่อยๆข้างหน้าคือโบสถ์
The church is up ahead. Is that where all the survivors went?
มีผู้รอด ชีวิตนี้บ้างไหมไม่รู้เหมือนกัน
Anna and Andy with them?
แอนนาและแอนดี้จะอยู่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน รีลูกรีลูกโอเคนี่คือโบสถ์นะ ใช่ไหม ใช่แหละ ตู้น้ำอ่ะ แวะดูกันหน่อย ตู้น้ำมีกระสุนแม่งโคตรจะไม่ make sense เลย อะไรอะไร อะไรยิงไม่โดนหรอกครับยิงไม่โดนหรอกครับนี่นี่ รีลูกอ่านี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ไงระเบิดไปดิระเบิดไปดิ ชั้นสองด้วยโอเคเป็นร้านอาหารนะเป็นร้านอาหาร บริเวณโรงเรียน ติดพิษติดพิษหาของก่อนเนื้อ โอเคโต๊ะนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ โต๊ะนี้มีน้ำโอเคคอย make sense หน่อย ข้างบนครับข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้ หมูป่าหมูป่าขึ้นมาทำอะไรบนนี้เฮ้ย หมูป่าขึ้นมาทำอะไรบนนี้มีลูกหมูป่าด้วยแล้วก็ลูกแมงกุจีเหรออ๋อไม่ใช่เป็นหนูนะเป็นหนู โอเคต้องเติมยาต้องเติมยาเติมน้ำเติมอาหารกระป๋องแล้วก็เติมยาอีกสักทีหนึ่งจากนั้นก็โต๊ะนี้มีน้ำขอบคุณครับ เคาน์เตอร์นี้มีแฮมเบอร์เกอร์ เคาน์เตอร์นี้มี มีโค้กว่ะ โต๊ะเนี่ยโต๊ะนี้มีเนื้อมีเนื้อเนื้อดิบเหรอ ไม่มีของที่ <laughs> เออแล้วมึงจะให้หาทำไมไอ้บ้าเอ้ยโอเค เติมน้ำ อุ๊ยเจอซอมบี้ซอมบี้หมาก็มาเอาว่ะ เอาว่ะ ซอมบี้หมาซอมบี้ตำรวจ ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอเค เอ่อมีโอ้โหมีเลือดออกมาจากโบสถ์ด้วยไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ขอสำรวจหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนที่นี่ยังมีผู้รอดชีวิตไม่ค่อยได้มาและยังมีทรัพยากรอยู่มาก อือฮึ โอเคงั้นเข้าเลยแล้วกัน มีลางสังหรณ์ว่าจะได้เจอกับ บอสหรือเปล่า
Where are the survivors?
ผู้รอดชีวิตอยู่ที่ไหน ตัวเหี้ยอะไรครับ เนี่ย
There are only these two disgusting corpse munchers.
ที่นี่มี ซอมบี้กินคนอยู่สองตัว ไม่น่าใช่ซอมบี้แล้วมั้งอย่างนี้
There's an entrance to the crypts beneath the church.
ที่นี่มีทางลงไปสุสานใต้โบสถ์
Maybe Anna and the others took shelter in here.
บางที แอนนาและผู้รอดชีวิตอาจซ่อนอยู่ในนั้น
I'll deal with these two monsters first,
กำจัดสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ ก่อนแล้วเข้าไปหาพวกเขา โอเค
then go look for them.
โอเคเลยระเบิดใส่ไป วางกับระเบิดก่อน แล้วก็ถอย อ่ารีลูกอยู่รีลูกอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่โดน นี่ไงแล้วก็ยิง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  มาดิครับมาดิครับ วางระเบิดไว้นิดนึง นี่ไงโดนโดนโดน มาดิมาดิยิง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 มา อุ้ยไม่มีมันแตกตัวมันแตกตัวรีลูกรีลูกรีลูกอยู่ นี่ไงนี่ไงมีการแตกตัวปล่อยตัวเล็กตัวน้อยมาด้วย วางระเบิดก่อน แล้วก็ยิง โอเค โอเคเสริมเกาะเสริมเกาะจากนั้นก็ยิงครับ อุ้ยมันบล็อกบล็อกอย่างนี้ก็ต้องใช้มีดมีดนี่ไง มาดิมาดิมาดิยืนแรกยืนแรกเลยระเบิดไปทีระเบิดทีระเบิดไปหนึ่งลูก ถอยถอยถอยเกาะมันแตกแล้ว นี่ระเบิดอยู่นี่ตามมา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  ตูม ตูมยิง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  รีลูกยิงลูกก็ยิงรีลูกก็ยิงจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีกอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอ่ะ มันจะซักแค่ไหนกันเชียววะ นี่คือบอสเหรอ โอเคต่อไปต้องไปเข้าสู่สุสาน กินน้ำกินอาหารกระป๋องกินน้ำตะกรวด ไปครับ <coughs> ลงไปใต้โบสถ์ว่ะเอาว่า อ้าวผ่านแล้วเหรอ <laughs> ต้องการไปในบทถัดไปหรือไม่จัดไปดี